เจ้าจอมแถมในรัชกาลที่ 5 เจ้าจอมแถมเกิดเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2434 เป็นธิดาพระสัจจาภิรมย์ แถบ บุนนาค กับภรรยาชื่ออิน บุนนาค โดยเจ้าจอมเอื้อน ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ้าจอมก๊กออ รับเจ้าจอมแถมซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานสาวไปเลี้ยงตั้งแต่เด็ก ครั้นเจ้าจอมเอื้อนถวายตัวเป็นบาทบริจาริกาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้ว ก็เห็นว่าหลานสาวคนนี้อยู่ในวัยเหมาะสมแก่การครองเรือนแล้ว จึงถวายตัวเจ้าจอมแถมเป็นบาทบริจาริกาด้วย เมื่อ พ.ศ. 2451 โดยเจ้าจอมเอื้อนและเจ้าจอมแถมอาศัยอยู่ในตึกภายในพระราชวังดุสิต ปัจจุบันคืออาคารเอื้อนอาชว์แถมถวัลย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา หลังพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสวรรคตใน พ.ศ. 2453 เหล่าบาทบริจาริกาทั้งหลายย้ายออกจากสวนสุนันทา เจ้าจอมแถมจึงย้ายไปอยู่ที่บ้านสวนนอกร่วมกับเจ้าจอมเอื้อน ก่อนย้ายไปที่ห้องแถว 9 ในวังสวนปาริจฉัตร แต่ต่อมาเจ้าจอมเอื้อนถึงแก่อนิจกรรม เจ้าจอมแถมจึงย้ายกลับไปอาศัยบนเรือนของเจ้าจอมเอื้อนที่บ้านสวนนอก ภายหลังที่ดินบริเวณนั้นจึงถูกเรียกว่าสวนคุณแถม เจ้าจอมแถมป่วยด้วยวัณโรคภายใน และถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2493 พระราชทานเพลิงศพที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหาร เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม พ.ศ. 2493 อัฐิของท่านถูกบรรจุไว้ในพระสถูปสีขาวองค์ใหญ่ที่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร เช่นเดียวกับเจ้าจอมเอื้อน